สี่เทคนิคสร้างทีมเวิร์คของคุณให้แกร่งและแข็งแรงนะคะ หลายๆคนค่ะ เวลาที่เราทำงานร่วมกันกับคนอื่นจำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าเราเนี่ยมาจากต่างที่เรามาจากการดูแลเรามาจากต่างการศึกษาดังนั้นเนี่ยเวลาเรามาอยู่ร่วมร่วมกันเยอะๆเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้นแน่นอน ข้อหนึ่งเลยนะคะถ้าคุณต้องการให้ทีมของคุณ work แล้วก็แข็งแกร่งคุณต้องยอมรับในความแตกต่าง ความแตกต่างไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับมันได้หรือเปล่าบางคนนะคะเป็นพี่เป็นน้องกันแท้ๆแต่นิสัยและความคิดยังไม่เหมือนกันเลยค่ะแล้วเราจะมาคาดหวังให้คนทั้งทีมของเราเนี่ยมีนิสัยหรือความคิดที่เหมือนกันกับเรามันเป็นไปได้ยากนะคะการสร้างทีมเวิร์กที่ดีเราต้องยอมรับความเป็นกลางของกันและกันให้ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูมิหลังเรื่องของนิสัยหรือการทำงานความคิดเพราะความแตกต่างตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เราเนี่ยสร้างกำแพงกั้นไว้ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเปิดใจให้กับเขาได้เท่าที่ควรทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าหากเราลองเปิดใจที่จะยอมรับในความแตกต่างของคนคนหนึ่งที่คุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆถึงแม้ว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณมีประสบการณ์น้อยกว่าคุณหรือเขามีความคิดที่แตกต่างจากคุณแต่จำไว้นะคะว่าในความคิดของคนคนหนึ่งในความแตกต่างของคนคนหนึ่งทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆขึ้นเสมอ สอง เปิดใจรับฟังคนข้างๆให้มากขึ้นค่ะวันละนิดก็ยังดีเคยไหมคะว่าเวลาที่เราประชุมมาสักชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปสักทีหนึ่งด้วยเหตุผลข้อหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่เปิดใจรับฟังคนอื่นมากพอทำให้ต่างคนต่างคิดแล้วส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดน่ะเป็นสิ่งที่ดีดังนั้นการที่เราจะทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งได้คือการเปิดรับฟังคนข้างๆให้มากขึ้นแล้วเราต้องกล้าแสดงออกในสิ่งที่เราคิดค่ะต่อไปข้อที่สามในเวลาที่มีปัญหาค่ะเราต้องมาช่วยกันไม่มีงานไหนหรอกค่ะที่ทำแล้วไม่มีปัญหาแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเวลาที่เราเจอปัญหาทีมของเราต้องรับมือแล้วเราจะต้องรู้ด้วยว่าทีมของเราจะต้องรับมือยังไงสิ่งแรกที่ทำหลังจากที่พบปัญหาคือเราต้องมาปรึกษาหารือโดยการมานั่งคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันกับทุกคนมันก็จะสามารถสื่อแนวทางการแก้ไขได้เหมือนกันพวกเราเชื่อว่าทุกคนมีความถนัดเราต้องมีความเชื่อแบบนี้ว่าคนในทีมของเราแต่ละคนมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อทำงานร่วมกันเป็นทีมเวลาเจอปัญหาแล้วจะทิ้งให้คนในทีมเนี่ยไปแก้ปัญหาคนเดียวไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้องช่วยกันรับผิดชอบอย่าทิ้งกันตราบใดก็ตามที่คุณมีปัญหาแล้วคุณทิ้งกันมันไม่มีทางที่จะทำให้ทีมของคุณแข็งแกร่งขึ้นมาได้เพราะคนอื่นที่ยืนมองอยู่ข้างหลังเขาก็จะคิดว่าสถานการณ์ต่อไปถ้าเกิดเขามีปัญหา คุณก็ทิ้งเขาเหมือนกันนะคะต่อไปข้อสี่ค่ะกล้าที่จะคิดต่างอย่างมีเหตุผล โดยพื้นฐานของคนทั่วๆไปแล้วเนี่ยเรามักจะมีวิธีการทำงานที่เหมือนกันและในบางครั้งมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันกับคนอื่นในทีมแต่เราไม่กล้าแสดงความคิดเห็นนั้นออกมาสุดท้ายนะคะก็จบลงที่วิธีการแบบเดิมๆแต่ถ้าลองแสดงความคิดเห็นเป็นแนวทางในการสร้างทีมเวิร์กนะคะมีความสำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรไหนหรือคุณจะทำงานอะไรก็ตามยิ่งคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในทีมและเปิดใจให้กันมากขึ้นคุณจะมีความมั่นใจว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะวิธีการสร้างสายสัมพันธ์กันกับคนในทีมเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปแต่ละองค์กรมีวิธีการหรือการอธิบายหรือการที่จะทำให้คนในทีมเนี่ยเป็นทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งเนี่ยมันจะเป็นวิธีการที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าคนที่เข้ามาในทีมของเราอ่ะมันมาจากหลากหลายดังนั้นถ้าหากว่าใครที่ต้องการให้ทีมเวิร์กของตัวเองเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วทำงานกันแบบมั่นคงและเติบโตไปด้วยกันเนี่ยพี่หญิงเชื่อว่าในความคิดต่างๆในความต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพียงแค่เรารับฟังคนอื่นให้มากขึ้นเพียงแค่เรากล้าที่จะแสดงออกให้มากขึ้นแล้วทั้งหมดมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจความเข้าใจจะนำมาซึ่งความเติบโตของคนในทีมค่ะพี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ